การดูรายงานสต็อกสินค้าคลาดเคลื่อนนะครับ ไปดูที่หลังบ้าน สินค้าคลาดเคลื่อนเราจะมาดูที่ตรงนี้นะครับ เมื่อมีการปรับสต็อก รายงานสินค้าคงคลัง คือเมื่อในแต่ละว่าการปรับสต็อกนะครับสินค้าเนี่ย การปรับแต่ละครั้งที่ผ่านมานะครับ มีการปรับสินค้าอะไรบ้าง แล้วสินค้าแต่ละอย่างคลาดเคลื่อนอะไรบ้าง นั่นหมายความว่า อย่างเช่นน้ำแร่นะครับจำนวนที่ควรเหลือ 192 แต่ถ้านับได้จริง 190 นั่นแสดงว่าคลาดเคลื่อน-2 แสดงว่าน้ำแร่หายไป 2 ขวดนะครับ แล้วก็ การปรับน้ำโค้กนะครับ 148 นับได้ 145 แสดงว่าโค้กเนี่ยหายไป 3 ขวดนะครับ นี่คือการ ดูว่าการเช็คสต็อกแต่ละครั้งเนี่ยมีของหายอยู่เท่าไหร่นะครับ